สวัสดีลูกๆชั้นป .2 นะคะ มาพบกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในวันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ ขึ้นในหัวข้อการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุนะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือไปพร้อมกับครูนุ่นได้เลยนะคะ ในหน้า 177 นะลูกนะ เด็กๆมาดูนะคะเขาบอกว่าอะไรลูก จากภาพนักเรียนบอกได้หรือไม่ว่า น้ำในภาชนะใดมีปริมาตรน้อยที่สุดนะคะ และน้ำในภาชนะใดมีปริมาณมากที่สุดนะคะ เด็กๆดูลูกนะคะ น้ำในเหยือกกอภาชนะกอภาชนะขอภาชนะคอเป็นไงลูก เหมือนจะแตกต่างกันใช่ไหมคะเหมือนจะแตกต่างกันนะคะ เพราะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเป็นยังไงลูกเขาอยู่ในภาชนะที่มันไม่เท่ากันเลยเนาะมันแตกต่างกันนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เลยนะคะนำน้ำนะคะแต่ละภาชนะนะคะไปเทในกระบอกตวงที่มีความจุ 1 ลิตรนะคะ เด็กๆคะมาดูค่ะพอเราเทนะคะ ผลปรากฏว่า ภาชนะกอเป็นยังไงลูก เทลงไปในกระบอกตวงนะคะ ที่มีความจุ 1 ลิตรได้กี่กระบอกลูก 2 กระบอกโอเคไหมคะ และภาชนะขอนะคะ เทลงไปนะคะในกระบอกตวงด้วย ได้กี่กระบอกลูก ได้ 4 กระบอกนะคะและภาชนะคอได้ 1 กระบอกนะคะเด็กๆทีนี้นะคะ เราก็จะได้อะไรลูก ภาชนะกอนะคะเขาก็จะตวงได้ 2 ลิตรเนาะภาชนะขอตวงได้ 4 ลิตรนะคะ และภาชนะคอตวงได้ 1 ลิตรแล้วใครมีปริมาณมากที่สุดลูกกอขอหรือคอคะ ขอนั่นเองนะคะ ภาชนะขอมีปริมาตรมากที่สุดนะคะ และใครน้อยที่สุดลูก ภาชนะคอเนาะพอเขาตวงได้แค่ 1 ลิตรนะคะ ได้กระบอกเดียวนะคะ ถ้าหากว่าเราเรียงลำดับปริมาตรน้ำในแต่ละภาชนะจากน้อยไปมากเราจะได้อะไรลูก เริ่มจากน้อยนะคะ น้อยก็คือ 1 ลิตรนะคะ ไป 2 ลิตรไป 2 ลิตรและไป 4 ลิตรนั่นเองค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในข้อที่ 2 นะคะ จากภาพภาชนะใดมีความจุน้อยที่สุดนะคะ และภาชนะใดมีความจุมากที่สุดเด็กๆมาดูค่ะ ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเขาตวงได้เท่าไหร่ลูก 2 ถ้วยตวง ถ้วยตวงละเท่าไหร่ลูก ถ้วยตวงละ 1 ลิตรเนาะใช่ไหมน่าจะเป็นถ้วยตวงละ 1 ลิตรนะคะ เดี๋ยวลองซูมดูซิ ซูมสัก150 1 ลิตรนะคะ 1 ลิตร ทีนี้อันนี้คืออะไรลูกหม้อนะคะหม้อตวงได้ 3 ถ้วยตวงนะคะ และกระมังเป็นไงลูกโอ้ตวงได้มากที่สุดใช่ไหมคะ ได้ 5 ถ้วยตวงเลยนะคะ สิ่งที่เขาถามก็คือ เป็นไงลูก ภาชนะใดมีความจุน้อยที่สุดลูก ก็คงจะเป็นอะไรลูกนี่ขวดน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะ ได้2ถ้วยตวง ภาชนะใดมากที่สุดลูก เป็นกะละมังใช่ไหมคะ ได้5ถ้วยตวงนะคะ โอเค การเปรียบเทียบปริมาตรลูกลองมาเปรียบเทียบปริมาตรกันนะคะ อย่างเช่นในรูปตัวนี้นะคะ ในหน้า 178 น้ำตาลในขวดกอตวงได้กี่ช้อนชาลูกเขาเขียนไว้ให้เราอยู่นะคะ 6 ช้อนชา น้ำตาลในขวดขอตวงได้ 10 ช้อนชานะคะ น้ำตาลในขวดไหนมีปริมาณน้อยกว่ากันลูก น่าจะเป็นกอเนาะปริมาณในขวดกอมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำตาลในขวดขอนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบปริมาตร ก็คือจะต้องอยู่ในภาชนะเดียวกันนะคะ ถึงจะเปรียบเทียบกันได้ โอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวคุณนุ่นพาเด็กๆนะคะทำในหน้าที่ 180 เลยนะคะ เด็กๆดูในหนังสือเรียนหน้า 180 นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูสัก 1-2 ตัวอย่างนะคะ เด็กๆมาดูค่ะ เด็กๆมาดูลูก เด็กๆมาดูนะคะ เดี๋ยวคุณนุ่นจะอธิบายให้ฟัง เด็กๆนะคะ ดูเสร็จแล้วไปทำในหน้า 180 นะลูกนะ เดี๋ยวคุณนุ่นอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไม่มีนะผม
โอเค เปรียบเทียบปริมาตรของน้ำในภาชนะต่อไปนี้นะคะ เด็กๆดูค่ะ ภาชนะก ภาชนะขอ ภาชนะคอ ภาชนะกนะคะ เด็กๆคิดว่าได้กี่ลิตรลูก วิธีการนับ เราจะไปนับขีดภาชนะกนะคะ ถ้าหากว่าน้ำเต็มภาชนะกนะลูกเขาจะได้ 6 ลิตรนะคะ ภาชนะขอจะได้ 5 ลิตรนะลูก ภาชนะขอถ้าเต็มเนี่ยจะได้ 10 ลิตรนะลูกนะ ภาชนะกอได้กี่ลิตรเราก็ไปนับขีดของเขานะคะ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมลูก ขีดอยู่ที่ 5 แสดงว่าภาชนะกอมีน้ำกี่ลิตรลูก 5 ลิตรนะคะ ทีนี้ภาชนะขอมีน้ำกี่ลิตรลูก เราก็นับเลย 1 2 3 ใช่ไหมคะ 3 ลิตรตรงนี้นะคะ ดังนั้นภาชนะขอจะมีน้ำ 3 ลิตรนะคะ ภาชนะคอมีน้ำกี่ลิตรลูก เด็กๆก็นับขีดตรงนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 4 ลิตรนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆตอบคำถามเองนะคะ ในข้อที่ 2 3 4 เด็กๆอ่านแล้วก็ทำเองนะลูกนะ น้ำในภาชนะคอมีปริมาตรจุดๆกว่าน้ำในภาชนะคอ ควรเติมคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าลงไปนะคะ และมีการเปรียบเทียบกันนะคะในข้อ 3 นะคะ ภาชนะกอมีน้ำมากกว่าภาชนะขออยู่เท่าไหร่ เด็กๆต้องเอากอตั้งแล้วลบขอนะคะ ได้กี่ลิตรเนาะ ขอมีน้ำน้อยกว่าคอ เด็กๆต้องเอาคอตั้งแล้วลบขอนะคะ ว่ามันมีกี่ลิตร และในข้อที่4เรียงลำดับภาชนะที่มีปริมาตรของน้ำจากน้อยไปมากนะคะ โดยเริ่มที่น้อยที่สุดให้เด็กๆลงมือทำเองนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณนุ่นจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ